สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับคอรัมนิสปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน ศุกร์ที่ หก กันยายนนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติยังเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้และศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี นะครับที่มีทัศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างอุรุกวัยพบกับปารากวัยทัพจอมโหดภายใต้การคุมทีมของกุนซือมาเซโร บีเอลซาต้องบอกนะครับว่าพัฒนาดีขึ้นมาเยอะมากมีความดุดันและเกมรุกอันตรายนะครับยิ่งเล่นในบ้านมีลูกฮึดเป็นพิเศษนะครับแม้สภาพทีมพวกเขาจะมีปัญหาแข้งติดโทษแบนนะครับจากคดีในศึกโกปาอเมริกานะครับแต่ผมมองว่ามีนักเตะที่สามารถทดแทนกันได้แนวรุกยังมีฟาคุนโดเปเยสตี้กับรุยซัวเรสเป็นทีเด็ดนะครับเช่นเดียวกับกองกลางตัวเก่งอย่างมานูเอล อูกาเต้และเฟเดวาเวเดพร้อมคุมเกมปั้นเกมนะครับรับมือกับทางปารากวัยนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันมาตรฐานผลงานตกลงไปเยอะมากนะครับไร้แข้งสายเลือดใหม่ที่จะเข้ามารับใช้ได้นะครับและฟอร์มตอนนี้ก็หนักไปทางแย่นะครับแปดนัดหลังสุดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับและแพ้ถึงห้าเกมเกมรับเปราะนะครับเกมรุกก็มีปัญหาเมื่อเยือนทางอุรุกวัยนะครับซึ่งในบ้านดุดันนะครับแล้วก็แรงจูงใจเนี่ยต้องการเช็คบิลเข้ารอบให้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเชื่อว่าจอมโหดจะสามารถเอาชนะได้ตามต้องการและมีลุ้นที่จะยิงขาดนะครับเชียร์อุรุกวัยนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกโซน บี นะครับเป็นการเจอกันระหว่างสโลวีเนียเปิดบ้านพบกับออสเตรียสโลวีเนียชื่อชั้นอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ถ้าเราดูจากผลงานในศึกยูโรต้องบอกนะครับว่าพวกเขาไม่ธรรมดาเป็นทีมที่วินัยการเล่นยอดเยี่ยมทีมเวิร์กลงตัวนะครับเกมรับเหนียวแน่นและแนวรุกมีทีเด็ดจากคู่กองหน้าเบนจามินเชสโกกับอันดาชโปราที่สามารถชงเองกินเองเล่นกันเข้าขานะครับวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับรับมือกับทางออสเตรียนะครับของกุนซือราฟรังนิกซึ่งอาจจะมีสไตล์การเล่นโดดเด่นในเรื่องของการ pressing นะครับแต่ถ้าเกิดดูจากเกมรับผมมองนะครับว่ายังไม่นิ่งนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยยังขาดความหลากหลายในการเข้าทำนะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้ดูแล้วไม่ง่ายเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ทีมเยือนบุกมาคมบางๆผมแนะเชียร์สองหน้าของทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่า สโลเวเนียมีดีพอจะยันเอาหนึ่งหรือว่าสามแต้มได้เชียร์สโลวีเนียนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลโปรแกรมทีมชาตินะครับเชียร์อุรุกวัยและสโลวีเนียทิ้งท้ายกันนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับในช่วงโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติคืนนี้สามารถเข้ามาคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันได้และขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ